คุณวีรพลหลับจันทร์บอกว่าตอนที่ทำงานอยู่ที่อิสราเอลกลุ่มฮามาสเนี่ยเอาจริงเขาก็ไม่เลือกนะเจอหน้าต่างชาติเนี่ยจับได้จับฆ่าได้ฆ่ายิงได้ยิงอย่างคุณก๊อฟก็เช่นเดียวกันนะครับบอกว่าถึงขนาดที่ว่าต้องแกล้งตายเป็นเวลาแบบหลายชั่วโมงจนในที่สุดทหารอิสราเอลเนี่ยมาช่วยเหลือเอาไว้ได้นะครับอ่ะเราเรื่องราวของคุณวีรพลหรือว่าคุณก๊อฟเป็นชาวบ้านดงต้องที่ตำบลดงขวางอำเภอเมืองนะครับเป็นชาวนครพนมไปทำงานที่โน่นแล้วกลับมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยอ่ะผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญเรียกขวัญเรียกกำลังใจให้นะครับ
อืม
ทีนี้คุณก๊อฟบอกว่าเอาจริงผมก็แทบจะไม่เชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะรอดมาได้เพราะฉะนั้นการรอดกลับมาหาครอบครัวที่บ้านก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งเลยนะครับเพราะไอ้วันที่เกิดเรื่องมันมีเหตุปะทะมันมีการสู้รบกันเนี่ยฮามาสเข้ามาที่แคมป์คนงานตัวของคุณก๊อฟเนี่ยทำงานด้านการเกษตรแล้วจุดที่ทำเนี่ยมันได้อยู่ไม่ไกลจากฉนวนกาซาคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นฮามาสตอนที่บุกมาเนี่ยก็เข้ามาถึงที่แคมป์ด้วยแล้วก็ที่แคมป์เนี่ยมีคนงานไทยอยู่ประมาณสักสิบชีวิตแล้วตอนที่เข้ามาเนี่ยคือท่าทีไม่เป็นมิตรเลยนะครับน่าจะเข้ามาเอาชีวิตซึ่งตัวของคุณก๊อฟบอกว่าที่แคมป์เนี่ยโดนพรุนไปหมดทั้งกราดยิงทั้งการปาระเบิดเข้าใส่อ่าไม่พอคือมีการราดน้ำมันจุดไฟเผาด้วยเพราะฉะนั้นมีทั้งคนเจ็บมีทั้งคนตายหลายคนตัวของคุณก๊อฟกับเพื่อนอีกประมาณ สี่ห้า ชีวิต อยู่ไม่ได้แล้วนะครับ
ค่ะ
วิ่งเข้าไปทางด้านหลังแคมป์ซึ่งมันมีมันมีป่าอยู่คุณผู้ชมและเป็นการวิ่งเหมือนในหนังเลยอะฝ่าดงกระสุน
อืม
ก็แสดงว่าตอนที่วิ่งเนี่ยฮามาสมันก็กราดกระสุนยิงใส่ตัวของคุณก๊อฟกับเพื่อนก็วิ่งหนีหลบกระสุนซิกแซกกันไปคุณผู้ชมแล้วก็เข้าไปหลบอยู่ด้านในป่าด้านหลังนี่แหละแล้วก็คอยส่องแอบส่องแอบดูก็ปรากฏว่าฮามาสเนี่ยยังคงพยายามลาดตระเวนหรือว่าพยายามดูพื้นที่อยู่เผื่อว่าเจอใครก็จะได้จับหรือว่าสังหารเลย
ใช่ แล้วตัวเขาคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ ไปหลบในป่าเนี่ยแกล้งตายนะคะ
อืม
นอนนิ่ง ๆ ตั้งแต่ หกโมงเย็นวันเกิดเหตุยาวไปถึง สิบเอ็ดโมงเช้าของอีกวันหนึ่งอะค่ะ สิบแปด ชั่วโมงเต็ม ๆ นอนนิ่งแบบนี้ จนกระทั่งมีทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยจนเขารอดชีวิตนะคะ ตอนนั้นทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่มือถือไม่มีทรัพย์สินติดตัวมาเลยค่ะ
ครับถึงสิบเอ็ดโมงเช้าได้ยินเสียงมันเสียงคนสาดน้ำครับ สักพักหนึ่งปุ๊บมีควันสีดำๆเข้ามาในห้องกอบแล้วกอบรู้แล้วตอนนั้น ควันไฟมันไหม้เข้ามาในควันปุ๊บตอนนั้นคือคิดว่าโอ้มันคงไม่ลามมาถึงห้องหรอก มันหนักกว่าเดิมปุ๊บไฟมันคอกตรงเพดานมันก็ลงมาอย่างนี้ครับพี่เลือกเอาอยู่ข้างในโดนไฟคอกตายระหว่างออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยให้เขายิง หรือไม่ให้ปุ๊บเราหนีทันคือทัน แต่พอออกไปข้างนอกปุ๊บอย่างน้อยปุ๊บเขายิงเราตายปุ๊บเขาเห็นศพเรานะถ้าโดนไฟคอกตายปุ๊บเนี่ยเหลือแต่กระดูกนะเขาจำเราไม่ได้นะเป็นใคร นับนะ หนึ่งสองสามวิ่งไปเลยวิ่งไปปุ๊บกระโดดกำแพงแล้วก็ข้ามไปทางป่าส้มแล้วก็ ไปป่าส้มเนี่ยครับก็นอนทับกับพื้นตรงกลางป่าส้มเลย
อ่ะนี่โชคดีไปนะครับคุณผู้ชมก็แกล้งตายก็กลับมามีชีวิตรอดได้ อีกครอบครัวหนึ่งที่ไปรับในท็อปเมื่อกี้คุณก๊อฟนี่คุณท็อป
ค่ะ
คุณท็อปคมสันคำต้องนะครับนี่ก็ได้รับการช่วยเหลือกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพคุณผู้ชมเหมือนกันเลยผูกข้อไม้ข้อมือรับขวัญเรียกกำลังใจให้ตัวของคุณท็อปบอกผมไปทำงานที่โน่นสี่ปีแล้ว
อืม
จริงๆยังไม่ครบนะปกติตามสัญญามาตรฐานของอิสราเอลห้าปีกับสามเดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยังเหลือเวลาเนี่ยอีกประมาณหนึ่งปีครบตามสัญญาแต่ไม่เอาละตอนนี้ต้องกลับบ้านกลับประเทศไทยเพื่อความปลอดภัยนะครับแล้วก็เงินที่ไปหามาได้ เอามาสร้างบ้านให้กับพ่อแม่คุณผู้ชมเพราะว่าก่อนหน้าที่จะไปบ้านก็ทรุดโทรมมากครับ
นี้เนี่ยยังมี
เงินบ้านรอตังที่ผมมันเข้าเอยมันจะเข้าใหม่ มันมีตังของเขา
อืม
ของผมนี่แหละเขาที่เขาเก็บไว้ให้มันมีอยู่
ประมาณเท่าไหร่ครับที่เขาจะ
วันหกแสน
ประมาณหกแสนก็จะมาทำบ้านให้แม่กับพ่อใช่ไหมฮะ
ครับผม
ถ้าหากว่าสงครามสงบเนี่ย คิดอยากจะไปอีกไหม
ถามว่าคิดอยากจะไปมันก็น่าไปอยู่นะครับไม่ไม่ค่อยมีอะไรหรอก
มันความจนมันน่ากลัวใช่ไหม
แต่คนไปหมดนะใช่ผมผมจนมันน่ากลัวนะครับไม่ไม่ก็ไม่ดิ้นรนไปนู่นนะ
ใช่ไหมฮะ ความจนมันน่า
มีรอบนี้แล้วหนักสุดเลยครับ เมื่อก่อนมันก็ยิงแค่จรวดมันก็มีตัวสกัดไอรอนโดมมันก็ขึ้นเป็นธรรมดาเป็นเรื่อง
เออ เห็นใจจริงๆนะคะ แล้วก็ระหว่างสัมภาษณ์นั้นตาคลอตลอดด้วยสื่อบอกแบบนี้
ครับ
อีกคนนึงค่ะ เป็นแรงงานไทย แรงงานไทยที่กลับมาเหมือนกัน ชื่อคุณอนุชานะคะ อยู่ที่นครราชสีมา ครอบครัวก็ต้อนรับกลับบ้านนี่ ดีใจอบอุ่นมีรอยยิ้ม คุณแม่บอกว่าตั้งแต่รู้เรื่อง โอ้โห กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยค่ะ คือยังไงก็ห่วงลูก อยากจะรู้ว่าลูกปลอดภัยหรือเปล่า พอมารู้ว่าลูกปลอดภัยดี ก็ยังไม่คลายความกังวลนะคะ จนกว่าลูกชายจะได้ขึ้นเครื่องบินกลับไทย ดีใจมากวันนี้เห็นหน้าลูกชายแล้ว ยิ้มออกสักที หลังจากนี้คุณแม่บอกไม่ให้ไปแล้วนะ ถ้าทำงานไกลบ้านแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วค่ะ